สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับรุ่นแรกนะครับของวัดเหมืองง่า นะครับ ปฐมมงคลอุดมทรัพย์ นะครับ ดีไซน์ดีนะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณ8แขน8กรนะครับผม นะครับข้างล่างก็เป็นพญาปุริศาส นะครับเหรียญนี้เป็นทองแดงนะครับทองแดงเปลือย นะครับเข้มขลังนะครับผมสวยมีเอกลักษณ์ตามแบบฉบับล้านนา ด้านหลัง ก็จะเป็น เขียนว่ารุ่นแรก นะครับ แล้วก็มีพระราหู เหรียญรุ่นนี้เกจิเสก9องค์นะครับแล้วก็หลวงปู่จันทร์จาน แผ่นทอง นะครับมีหมายเลขซ้ายมือนี่เป็นหมายเลขกำกับมีโค้ด นะครับ ท้าวเวสสุวรรณก็เป็นจตุโลกบาลนะครับเป็นจตุโลกบาลที่มีสินทรัพย์มากมายยุคนี้ท่านลงมาช่วยเหลือประชาชนพุทธานิกชนเนื่องจาก นะครับ ช่วงนี้มีภัยพิบัตินะครับเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม โรคระบาดภัยสงคราม นะครับท่านก็เลยลงมาช่วยนะครับพุทธานิกชนที่มีความศรัทธาท่านนะครับทำให้มีโชคมีลาภ นะครับบูชาท่านไว้ภูตผีปีศาจเกรงกลัวนะครับยิ่งปางนี้นะครับปาง ออกรบภูตผีปีศาจเลยนะครับ8กรนะครับผมถืออาวุธเพียบ นะครับบูชาท่านไว้ก็มีแต่ความร่ำรวยนะครับภูตผีปีศาจเกรงกลัว พ่อแม่ครูอาจารย์หลายท่านเคยกล่าวถึงท่านนะครับผม รุ่นนี้มาพร้อมกล่องเดิมๆ ท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกปฐมมงคลอุดมรัตน์รัฐเมืองงา เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกเลย ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ